นี่ดูป้ายนี้สิคะ น้ำแอนเป็นต่อ
เย้ ไปกันดีกว่า ไปไปหาเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าว พี่พี่คะ แล้วพี่ต่ออยู่ไหนอะ
ไปหาน้องน้ำที่ห้องแต่งตัวครับพี่น้อง
หรือทั้งหมดอาจเป็นเพียงความฝัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันแล้วนะครับ กับเรื่องราวของซิทคอมเป็นต่อ ซึ่งตอนนี้น้องน้ำเนี่ยที่สุดแล้วไม่เพียงแค่หนีงานมั่นอย่างเดียวนะครับ แต่บอกให้เรารู้ว่าเธอถึงขั้นตายไปเลยนะครับ ดังนั้นทำให้พี่เป็นต่อเนี่ยเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ และที่เราเปิดหัวว่าหรือทั้งหมดเป็นเพียงความฝัน เพราะว่าเรามาตึกตองดูแล้วนะครับว่าเราลองดูสิครับ ตั้งแต่ตอนที่เป็นต่อกลับมาฉายเมื่อวันที่ห้ากุมภาภาพทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ มันเริ่มต้นจากการที่พี่เป็นต่อกับน้องน้ำเนี่ยจะได้แต่งงาน เอ้ยไม่จะได้มั่นกันแล้วนะครับ ซึ่งทุกอย่างมันดูเหมือนโอเคแล้ว ทุกคนก็มาที่งานมั่นแล้ว มันเป็นจุดที่เป็นจุดที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่น้องน้ำก็ไปเจอกับพี่เป็นต่อที่บางบา ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ แต่พอข้ามมาจะจะมั่นเท่านั้นแหละฮะ ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่เธอไม่อยู่น้องน้ำหนีไปนะครับหนีไปตั้งแต่สามวันที่แล้ว คือขนของออกจากคอนโดไปตั้งแต่สามวันก่อนนะครับ แล้วไหนจะเอ่อเรื่องราวที่มันดูแปลกๆ ไม่น่า make sense หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปงานศพ หรืองานศพเองไปเจอเตาเอง เรื่องราวต่างๆมันดูเหมือนจะเป็นความฝันเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งเราเห็นภาพตั้งแต่วันที่ห้ากุมภามาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยก็ประมาณสาม อี พี แล้วนะครับ ซึ่งสาม อี พี นี้เนี่ย เอออย่าว่าแต่สามสิ สี่ อี พี สี่ อี พี ก็คือ อี พี ตัวอย่างเนี่ย มันภาพของมันเพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่ามันสว่าง <laughs> ผิดปกตินะครับ ซึ่งความสว่างนั้น แล้วมันก็ดูเป็นเหมือนฟุ้งฟิ้งอ่ะ ฟุ้งฟิ้งเหมือนในฝันน่ะ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ ภาพมันเหมือนเป็นแบบแสดงให้เห็นว่าเออมันเป็นภาพในฝันนะ ตั้งแต่วัน วันที่ห้าเลยนะฮะที่เล่นตอนแรก ตอนแรกผมก็คิดสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะ สงสัยเขาจะเปลี่ยนโทนสีของซิทคอมใหม่มั้ง ก็คิดไม่น่าคิดว่าจะได้เป็นความฝัน แต่พอมันลากยาวมาซึ่งซึ่งมันดูผิดปกตินะฮะ จนถึงแม้กระทั่งตัวอย่างตอนที่สี่ที่ออกมาแล้วเนี่ย ภาพก็ยังเป็นแบบขาวๆ เหมือนฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเหมือนกับเป็นภาพของความฝันนั่นเอง ดังนั้นอีกทฤษฎีหนึ่งที่ผมอยากเดานะครับ ทั้งหมดอาจจะเป็นความฝันก็ได้นะฮะ เพราะว่าภาพทุกอย่างเนี่ยมันบอกให้เราดูเหมือนว่าเป็นความฝันนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็นความฝันแล้วก็อาจจะดีใจนะครับ บางคนก็ดีใจนะว่าที่น้องน้ำยังไม่ตาย แต่บางคนก็เอ้ยน่าจะตายไปเลย <laughs> เพราะว่าบางคนก็ไม่ค่อยชอบน้องน้ำ อันนี้ชอบไม่ชอบแล้วแต่ แล้วแต่ละกัน แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะทฤษฎีความฝันอาจเกิดขึ้นจริงก็ได้ ไม่แน่นะฮะถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเราก็สนุกอย่างแน่นอนครับผมแสดงว่าเป็นต่อซิทคอมเป็นต่อแล้วก็ช่องวันนี่แกงแล้วแบบ <laughs> สุดๆเลยนะแกงหลาย อี พี เลยว่าไปก็เคยถูกแกงมาเยอะแล้วล่ะครับก็ติดตามกันต่อไปเนาะแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากพูดคุยนะนั่นก็คือเพื่อนๆนะหลายคนมีการถกเถียงกันมีการพูดถึงเรื่องน้องน้ำอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้บางคนก็รักมากอยากให้น้องน้ำมาน้องน้ำมาแล้วมีเสน่ห์มีสีสันกับซิทคอมเป็นต่อมากบางคนก็บอกว่าไปเลยไปเลยไม่ชอบไม่ชอบน้องน้ำอันนี้คือมันเป็นความเห็นสุดโต่งที่แตกต่างกันไปนะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่รักและชอบในซิทคอมเป็นต่อก็ช่างหัวมันนะฮะเขาจะออกมายังไง บางทีอย่างกรณีเอ่อเรื่องราวที่มันออกดราม่าออกแนวสืบสวนสอบสวนตามหาน้องน้ำเนี่ยใช่มันอาจจะมีบ้างไม่มีบ้างซึ่งที่ผ่านมามันก็มีบ้างไม่มีบ้างมาตลอดนะฮะบางทีก็ตลกบ้างบางทีก็เศร้าบ้างบางทีก็สืบสวนสอบสวนบ้างมันก็เป็นสีสันของซิทคอมเนาะชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ส่วนบุคคลแล้วกันแต่ผมเชื่อว่าคนรักซิทคอมเป็นต่อที่แท้จริงเนี่ยเขาจะไม่ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ฮะเขาจะดูเพราะว่าเพราะมันคือเป็นต่อนะฮะมันคือมันคือพี่ยมมันคือพี่วอกพี่อู๊ดมันคือพอใจมันคือเจมินมันคือทุกๆคนนะฮะพี่ธงพี่ทิพย์เนี่ยมันคือทุกๆคนที่อยู่ในซิทคอมเป็นต่อแล้วเราดูเขาไม่ว่าเขาจะแสดงเป็นผีเป็นนู่นเป็นนี่หรือเป็นมิจฉาชีพหรืออะไรก็ตามเราก็อยากจะตามดูด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของซิทคอมเรื่องนี้นั่นเองโอเคครับ สองสาม ประเด็นที่คุยกันวันนี้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงล่ะครับเป็นความฝันไหมเพื่อนๆชอบไหมมารีเบรินเนอร์น้องน้ำเราหรือแนวทางของซิทคอมที่เป็นไปอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆชอบไหมถ้าชอบไม่ชอบก็แล้วแต่ลองคอมเมนต์ไว้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.